สวัสดีครับผม อันนี้ก็ผมเพิ่งนึกได้นะครับ ผมวันนั้น ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วครับผมอาทิตย์กว่าแล้วครับ10กว่าวันแล้วครับผม แล้วก็ผมไปกินข้าวอยู่ร้านหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เราก็คุยกับเจ้าของคุยเสร็จแล้วก็ขับรถออกมาเลยนะครับ แล้วก็เรามาถึงบ้านนะครับ แล้วก็ค่อยนึกได้นะครับ ไกลด้วยนะครับ มันอยู่โอ้ไกลมากเลยล่ะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยวันนี้บังเอิญก็เลยจะได้ผ่านแถวนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามดูว่าเขาจำได้หรือเปล่านะครับ ว่าเราไปกินข้าวเราไม่ได้จ่ายตังค์เดี๋ยวเราจะไปถามดูว่าเจ้าของร้านเขายังจำได้ไหมครับ แต่เราคนกินเราเป็นลูกค้าเรายังจำได้อยู่นะครับผม นะครับ <coughs> ผมก็ ลืมจริงๆวันนั้นครับ ไม่รู้ว่าใครลืมเหมือนผมบ้างหรือเปล่านะครับ ลืมจริง ๆ นะครับ วันนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ว่าเราจะไปถามดูว่าเขาลืมเหมือนเราไหมนะฮะ เนี่ยเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมใกล้จะถึงแล้วครับ กินเสร็จคือไม่จ่ายตังค์อ่ะคือออกมาเลยนะครับ วันนั้นอ่ะ ผมจำได้เลย นี่นะครับ ถึงแล้วครับนี่ครับร้านนี้แหละครับ เนี่ยพี่ที่ใส่ ผ้ากันเปื้อนสีแดงนี่แหละครับ
ไม่ได้มาเจ้าเมียมาซื้อมา
ผมไม่ได้มีเมีย จะได้มาถามอยู่เนี่ยวันนั้นลืมอย่างไว้
ลืมยัง
ลืมอย่างไว้
โม่
แน่ใจ
เออ
แน่ใจนะ
เออ ลืมยัง
ผมกินแล้วผมไม่ได้จ่ายตังค์
เออหมูอ่ะนะแล้ววันนี้กินเหรอ
มากิน
เออ แล้วไปถ่ายรูปไปเหรอถ่ายวิดีโออ่ะ
ก็ถ่ายไว้ว่าไอ้เจอ <laughs> ลืมเหมือนผมไหมอะกะวันนั้น
ลืมแล้วกะเขาก็หู
ผมเล่า วันนั้นผมเล่าให้ฟังเด้อ ว่าลูกผมมานั่งกินไหมเนาะ
อืม
แล้วผมมาอยู่นี่มั้ยไอ้อะคุยผม
เขาก็ว่าลูกมันใจขึ้นแล้วเขาก็หู
เออ เขาคุยกันเนาะคุยกันเสร็จผมก็ขับรถออกไปเลย
เออ
แล้วทีนี้ผมผ่านมา2 วัน เอ๊ะมันอย่างผมกล้านึกได้อ่ะ
ก็ว่านั่นแฟนเนาะลูกมีลูก
ลูกกล้าแฟนผมมันมีแล้ว
อ่ะ แล้วประเดี๋ยวนี้บอกกินกะ
ลูก ผมกล้ากินข้าวมาโทษที
แล้วถ่ายรูปถ่ายต้องอาวิดีโอไว้ด้วย
แม่น <laughs> ว่าอ้ายจะลืมก่อนยากอ่ะ
บ่หูบ่จำบ่ได้บ่ ได้จำ
ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ
เออก็น่ากลับมาต้อง
เออ
มายังลืมไปละ
แล้ววันนี้ยังได้ผมกับบังเอิญผ่านมาทางนี้ไง ผมก็เลยมาจ่าย ผมว่า เอ้ย ลองถ่ายคลิปดูดูว่า
เขากำลังเปียกจะว่าเราจะกินวันนี้เห็น
<laughs> วันนี้เพราะว่าผมแต่เจ้าผมกินอย่างก็กินหมูปิ้งหมูย่างมาละ ว่าแต่เจ้าซื้อหมูย่างให้เด็กเนาะ ผมก็เลยอันนั้นนะกะ เอ้ผมไปปิ๊กไปถึงบ้านเลย เอ๊ะ แต่ว่านี่ลูกผมกินข้าวจ่ายตังค์ตอนไหนเนาะ
นอนผู้ไปรับ
นอนรับอ่ะมันจริงหรือไม่จริงวะอย่างไรก็ไม่ได้จ่ายเพราะว่า
เขาก็ว่าลูกมันจ่ายให้เขาแล้วเขาก็บอกเขาก็
ไม่ได้จ่ายเพราะว่าอู้กันแล้วไอ้ก็คุยผมก็คุยกันนะคุยเสร็จก็ออกไปเลยอ่ะเนาะ โอเคขอบคุณครับมีอย่างนี้เนอะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยววันหน้าค่อยมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ที่บัลลืม ครับ